สวัสดีครับวันนี้ครับ จารย์แซ่บอยู่ที่เซ็นทรัลโคราชนะครับ
เก็บถุงไว้นะ
เอ่อมาอยู่ที่งานกินเส้นนะฮะเทศกาลอาหารเส้นนานาชาตินะฮะวันนี้นะครับตอนนี้กำลังจะมีการแข่งกินนะกำลังกำลังจะมีการแข่งกินกินเร็ว
โอเค เอาตะเกียบวางไว้ค่ะ
นะ ใครกินหมดก่อน
มังกรมังกรเพลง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 ฮะเพลง
ใคร
ยกมือขึ้นค่ะ
ใครกินหมดก่อน ชนะนะฮะมีเงินรางวัลให้นะฮะ
โอเค
อ่าวันนี้เป็นการกิน
แล้วทำท่ากินพร้อมๆ
ผัดหมี่โคราชใช่ไหมเอ๊ะผัดหมี่โคราชนะอ่าผัดหมี่โคราชนะฮะ
โอเค
ครัวหมี่โคราช
พร้อมแล้ว
ร้านไหนร้านไหนนะร้านไหน
ร้านผัดไทยแม่ทองย้อย
สองสาม
ผัดไทยแม่ทองย้อยนี่ร้านผัดไทยแม่ทองย้อยครัวหมี่โคราชมาเร็วเอาเลยเว้ยใครกินหมดก่อนได้เปรียบเว้ยเฮ้ยโอ้โหแม่มุมนี้เนี่ยเห็นหมดเลยเนี่ยคนกำลังเชียร์กันใหญ่แล้วเชียร์เข้าเชียร์เข้าไปเออ
กินให้หมดกินให้เร็วใช้มือก็ได้ไม่ต้องใช้ตะเกียบ
จริงจริง จริงกินเยอะขนาดเนี้ย ผัดเยอะขนาดนี้กี่บาทเนี่ย <laughs> ที่ร้านเขา
กินเสร็จแล้วยกมือ
โอ้โหมาร่วมสนุกมาร่วมสนุกอ่าทางร้านเขามาร่วมสนุกนะฮะ
สู้ซ่าซ่าไปทางหน้าไปทางนี้สู้สู้สี่สี่เดี๋ยวมันจะออกพี่
เออ อ่าอ่าโอ้ย้
โอ
แม่เอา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 
มันก็จะมีอุปสรรคเล็กน้อย
ลงเยอะนะครับ
ความร้อนบ้างแหละนะคะด้วยเส้นด้วยด้วยผักด้วย
เป็นผัดไทยนะเป็นอะไรครัวมีโคราชเหรอครัวมีโคราชอ่าครัวมีโคราชครับวันนี้
น้ำเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเราเพราะว่าช่วยให้เราได้ทานคล่องท้องแต่
วันนี้มีครัวมีโคราช
เร็ว
ใครกินหมดก่อนชนะอ่ามีเงินรางวัลให้ด้วยนะที่งานอ่าที่งาน
เฮ้ย
เซ็นทรัลนะที่เซ็นทรัลนะกินเส้นกินเส้นมามามา
เอาแล้วค่ะตอนนี้เรายังไม่รู้หรอกว่าใครจะเป็นที่เท่าไหร่ยังไงบ้างเพราะมันยังไม่ถึงครึ่งทางเลยค่ะ
<laughs> โอ้โห อือหือ
บางคนจะกินแบบไปเรื่อยๆแต่บางคนเขาก็จะมีตะเกียบไปกินผักก่อนบางคนก็ไปที่เส้นก่อนนะคะ
ไม่น้อยนะ <laughs> ผมว่า เหมือนคนกินสามคนน่ะอันเนี้ย
ขอให้สะอาดก็พอ
เออโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง
ไปแล้วค่ะตอนนี้
อันนี้มีข้อแข่งขันทั้งหมดเจ็ดคนนะครับ
ยังไม่ถึงครึ่งทางนะคะทุกคนตั้งใจมากๆโอ้โห
ยัง ไม่แน่ครับ น่าจะ ไม่แน่
บางคนใช้มือนะคะ
อืม
เราแข่งทุกวันพุธ
ก๋วยเตี๋ยวด้วยหรือเปล่า
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
เออเออเออ
เงินรางวัลหนึ่งพันบาท
โอ้โห แล้วจริงงานก็มี
รับเป็นเงินสดไปเลยค่ะ
หลากหลายนะของกินนะมีเยอะนะครับเดี๋ยวพาชมรอบๆนะอันนี้ก็มีผู้ชมเข้ามาชมกันนะ
ใครเปิดเพลงอยากตีเป็นเพลงให้ฉันแบบนี้
เออ
เฮ้ยมันก็ไม่แน่ ฉันดูจากบนเวทีอ่ะคือวัดยากมาก
ดูดิดูดิ
ดูจากข้างล่างก็ยากมาก
โอ้โห
เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่
ไหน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  สู้กัน
ไปเรื่อยใช้มือก็ได้ใช้ตะเกียบก็ได้
เอ อ
ได้หมดมีกระดาษทิชชู่มีน้ำทุกอย่างไว้สำรองไว้ให้แล้ว
โอ้โห
ไหวไหมลูกเอ้ย
<laughs>
ขอให้ทานให้หมดและสะอาดก็พอนะคะ นั่นหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าหมูกระเด็นไปไกลไข่ไปอีกทางหนึ่งเส้นกระจายไปไม่ได้นะคะ
โอ้โห เอาดู ซูมเข้าไปหน่อยดิ นี่มาโอ้โหนี่มารูระยะใกล้
โอ้
ๆดูดิดูดิ จริงๆห่อมันใหญ่มากเนี่ย
โอ้
ถ้าเป็นผมกินไม่หมดอ่ะ
ถ้าดูด้วยสายตาตอนนี้มีหนึ่งสองท่านค่ะแล้วก็มี
เป็นผมผมกินไม่หมดอ่ะ
อ่าอันนี้เขาก็มีเทคนิคทำให้มันเละๆเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ยบางคนกินด้วยมืออย่างเงี้ยนะคะ
อ่า โอ้โห เพลงก็เร้าใจเหลือเกิน อืม เอาวะ
เอาสะอาดก็พอค่ะ
อืม
โอ้เร็วนะเร็วฉันถือว่าเร็วมากฉันถือว่าเร็วมาก
พี่คนนั้น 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 สู้ตายอ่ะ
น้ำคือข้อดีคือทำให้คล่องคอแต่ข้อเสียคือมันทำให้เราอิ่ม
เราอยู่ที่เซ็นทรัลโคราชนะครับวันนี้ก็มีแข่งกิน กินเร็วนะแข่งกินเร็ว มีนะแข่งกินเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันยังไงมันยังไงเนี่ย
เฮ้ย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 มีคนพร่องมาตั้งเยอะแล้วนะ
เราไม่ต้องสุภาพมากก็ได้นะคะใช้ผมใช้มือไปเลยนะคะ
เฮ้ยเราทำอะไรไลฟ์สดเหรอ
เฮ้ย
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
เฮ้ย น่ากลัว
เออถ่ายไลฟ์สดไม่ได้มันสั้นไงมันสั้นไป
เฮ้ย
อันนี้
เอาละค่ะ
เอาวะ เอาไว้เริ่มเห็นหน้าเห็นหลังแล้วฮะ
ภรรยาไปเรื่อยๆสามีนะคะ
เอาไว้เฮ้ย <laughs>
มือเลยพี่
มีมือสั่นบ้างอะไรบ้าง
เออเอา <laughs> เอานี่ใกล้นะ นู่นนะพี่คนริมนู้นเนี่ยทำเข้าท่าเนี่ยใกล้แล้วนะนั่นน่ะ
โอ้ย
นี่ใกล้แล้วใกล้นี่เนี่ยเนี่ยโอ้โหนี่นี่เนี่ยใกล้แล้วเห็นแววผู้ชนะแล้วเห็นแววผู้ชนะแล้วเนี่ยเห็นแววผู้ชนะแล้วเห็นแววผู้ชนะแล้ว
ขนาดปริมาณเท่ากันทุกห่อนะคะ อุปสรรคมันก็จะมีอยู่บ้างแต่ว่า มีผักอย่างเงี้ยเป็นอุปสรรคแต่ขออนุญาตถ้าทรายประกาศว่าคุณคือผู้ชนะแล้ว
นี่เราเห็นแววผู้ชนะแล้ว
อันนี้คือตัดสินไปแล้วแต่ถ้าสมมติเราขออนุญาตตรวจสอบก่อนเช่นหมดแล้วค่ะยกมือเรียบร้อยแล้วตรวจสอบสักพักกำลังจะประกาศ
โอ้โหใกล้แล้วใกล้แล้ว สองคนแล้วนี่พี่คนนีู้เสื้อลายกับ
อ มออกมา
กับคนผู้ชายคนนู้น
ถือว่าไม่ได้นะคะ
โอ้โห เอาไว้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 
เฮ้ย
เอาไว้
เธอไม่ได้มาเล่นๆนะเนี่ยเฮ้ย
อือหือ
สู้เขา โอ้โห
โอ้โห
นี่คือมันป่วยเนอะ
โอ้โห
แล้วทำไมให้หันเข้ามารางวัล
ใกล้แล้ว ใกล้ ใกล้ใกล้ได้ผู้ชนะแล้วใกล้ได้ผู้ชนะแล้ว
เฮ้ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอาเอาดิ
เอามาติด สองท่านค่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิ สองคนครับสองคนเอ้ยโอ้โห เอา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 
ไหนดู โอเค
เอา
แป๊บนึงค่ะขอทำความสะอาดก่อนให้เรียบร้อยนะคะทีมงานสตาฟคุณโดมไปเช็คค่ะ
เอาเดี๋ยวดูดิดูดิดูดิโอ้โหนี่คนคนยังเต็มเลยเนี่ย <laughs> โอ้คนนี้แน่นอนจริงฮะ
ว่าถูกต้องไหม พื้นหล่นไหม ข้างบนตะกงตะเกียบเรียบร้อยไหม
โอ้โหพี่คนนี้แน่นอนจริงๆโอ้โหนี่ดูลีลาดูลีลาซะก่อนดูลีลาซะก่อน
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมดนะคะเพราะในปากยังเคี้ยวอยู่
อ๋อ
เอาละจ้า
คือให้เกินก่อนให้เกินให้หมด
ไม่ไม่เน้นไม่เน้นเรื่องของลีลาแต่เน้นว่าไม่ถูก
นะ กิน กินให้หมดต้องให้หมด
ต้องให้หมดหมดคือกลืนจริงๆ
อ่าต้องให้หมดนะฮะต้องให้หมดนะที่งานนี้นะครับอยู่ที่เซ็นทรัลนะ จัดจัดแข่งกันทุกวันนะฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะเออแข่งกันได้
อ่า อ่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ อ่าพรุ่งนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยติดตามอีกทีนะฮะวันนี้เป็นผัดไทย
ทีมงานว่าไงคะ โอเคค่ะขอเสียงปรบมือเรารี
โอ้โหลูกพี่เนอร์เจ็ดนาที
สุดยอดเลยแต่คนนี้ก็เก่งเนี่ยคนนี้มาแบบมามืดแต่คนนี้คือแบบ
นู่นเลยพี่คนนู้นเลยเกือบไปได้นิดเดียวช้าไปหน่อยเดียว
ค่อยๆไปเนาะเพราะมันร้อนด้วยโอ้โหสุดยอด
แหม และที่เซ็นทรัลนะฮะที่งานกินเส้นเทศกาลกินเส้นนะฮะ
แล้วก็คนไหนที่มาไม่ ห่อได้นะคะห่อได้มาค่ะช่วงนี้เราขออนุญาตมอบรางวัลให้กับผู้โชคดีก่อนค่ะ
นะเทศกาลกินเส้น นะมีพื้นที่เยอะแยะเลยอ้ามีคน ผู้ผู้เก่ง
หลังจากนั้นแล้ว
ผู้มีความสามารถเนี่ยวันนี้
แฟนพี่ของเขาเป็นชาวต่าง่ชาติก็จะบอกว่าฉันจะไม่กินผัดหมี่ต่อไป
อา อ่ามีรางวัลด้วยนะมีรางวัลด้วยนะ
โอเค
นี่นะครับนี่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 ไม่ธรรมดา
please take a picture.
ดูซะก่อน
โอเคค่ะ อ่าสักพักหนึ่งหันมาใส่ทรายโอ้นะเรียบร้อยเลย
โอ้ <laughs> เอาโอเคครับยังไงมาติดตามครับว่าพรุ่งนี้จะมีงานกิจกรรมมีแข่งอะไรกินอะไรกันนะครับ
Congratulations ขอบคุณนะคะ
ที่เทศกาล
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
กินเส้นนะกินเส้นที่เซ็นทรัลโคราชนะครับ
เชิญเลยค่ะ